เมื่อทรงสดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดื่ม ให้ความสดชื่นให้พลังงานที่ดี ให้มีความกระปรี้กระเปร่านะครับ น้ำคลอโรฟิล อืม สนใจนะ ทักลิงก์ ที่วิดีโอนี้เลย หรือสนใจนะครับ ใครท่านใดนะครับ สนใจคลอโรฟิลนะครับ เพื่อสุขภาพก็ โทรติดต่อสอบถามคนที่ให้คลิปนี้กับท่านได้เลยนะครับ น้ำคลอโรฟิลนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวนะครับ สีเขียว ไม่ใช่สีดำนะ สีเขียว นะครับ อันนี้คือสีเขียวนะ สีเขียวเข้มนะครับ น้ำคลอโรฟิลกิฟฟารีนนะครับ สดชื่นมากๆเลยนะครับ ชงตอนเช้าหรือกินแทนน้ำหรือทานน้ำทานแทนน้ำได้เลยนะครับ